สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นอะไรไหมคะวันนี้เอาพระอาทิตย์ทรงกรดมาให้ดู เห็นบ่พี่น้องเป็นวงกลมล้อมรอบพระอาทิตย์ทรงกรดวันนี้ เนี่ยเห็นบ่ เห็นบ่จ้ะเป็นวงกลมเลยเป็นคล้ายๆสายรุ้งทรงกลด พระอาทิตย์ทรงกลดจ้ะพี่น้องจ้ะเห็นบ่เพิ่นสิเป็นวงกลมอ้อมดวงอาทิตย์อยู่นะเห็นบ่ดวงบักใหญ่หนึ่งพุ่นนะ แต่ว่าแปลกมหัศจรรย์ตรงที่ว่าคล้ายๆสายรุ้งจ้ะนี่ พระอาทิตย์ทรงกลดนะคะ เห็นบ่พี่น้องสังเกตดีๆนั่นเห็นบ่มันสิเป็นวงกลมอ้อมดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์น้อยๆดวงน้อยๆแต่ว่าทรงกลดเพิ่นสิบักใหญ่อ้อมอยู่ วงกตเพิ่นน่ะ อืมว่ามหัศจรรย์เนาะพี่น้อง ขับรถผ่านก็เลยถ่ายเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเป็นทะเล ริมทะเลแถวบ้านแพทย์เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะนี่แล้วก็สิมีร้านขายของอยู่ร้านหนึ่งร้านไอติมร้านอัน อาหารขบเคี้ยวสำหรับคนที่มา มาทะเลเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้มันใกล้หน้าร้อนเขาก็เริ่มเปิดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ยังหนาวอยู่ทะเลกลายเป็นน้ำแข็งมึงติล่ะพี่น้องแนมๆไปน่ะเป็นน้ำแข็งได้นั่น มันหนาวจ้ะพี่น้องอันนั้นสะพาน บ่แม่นสะพานลักข้ามแม่น้ำสินเด้อจ้ะสารสินบ่ฮีหยังข้ามแม่น้ำสินมาดามบอกทั่วทิพย์ทั่วแดนหม้องนี้ก็เป็นหม้องที่เขาเพลย์วอลเลย์บอลเล่นวอลเลย์เด้อจ้ะเด้อ บ้านอยู่ติดทะเลแต่ว่าบ่ได้มาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิ่งสวยงามบ่จ้ะ ได้โอกาสเลยเอาพระอาทิตย์ทรงกรดมาให้ดูดูสิคะเห็นไหมคะสวยงามเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องเพิ่นสิเป็น น่ะเพิ่นสิเป็นสี เป็นสายรุ้งวงบักใหญ่ล้อมรอบ งามหลายพระอาทิตย์ทรงกรด ถ้าบ่สังเกตก็สิบ่เห็นเด้นี่ ช่วงนั้นก็สิเป็นป่าสวนกวางเป็นเขาสวนกวางเป็นสถานเอ่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนสิมาเบิ่งกวางอืม หม้องพุ่นก็เป็นเฮือนแพทย์เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ บ้านอยู่ใกล้ๆทะเลเลย บ่ได้ย่างไปเบิ่งทะเล ย่างไปเบิ่งริมทะเลดู โอ้ยบ่อยากย่างปานใดพี่น้องเมื่อวานไปป่ามา มันเขาเจ้าไปย่างกับหมาเขาเจ้าแบบว่ามันเป็นป่าสาธารณะเนาะมันก็ย่างกับหมา อุ้ยกลับมาฮอดกลางคืนพี่น้องมันบ่ได้ขึ้นภูมิแพ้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 หมาแพ้แมวแพ้อากาศ มันบ่ได้ขึ้นเลยเด้อพี่น้องมันสิขึ้นหลังจากนั้นประมาณหก หกหกสี่ถึงห้าถึงหกชั่วโมงนี่ละเริ่มคันมาแล้วตอนกลางคืน ตอนกลับมา คันยุ่งยุ่งยิกไผกะฟ้าวไปกินยาหูแล้วแล้วก็เริ่มหายใจบ่ออกพี่น้องเอ้ยขอบอก คันแบบแล้วก็ผื่นขึ้นเต็มเลย ขึ้นเต็มโตมาดามเลยไฮสเกต
Billeder.
<laughs> ยะพูดนะมากับผู้บ่าวเพิ่นมาลัก ถ่ายรูปแพท ปุ่นเห็นบอกเขาเจ้าย่างกับหมาพี่น้องยายบังสเกตยายเอาโซบัง for หุ่นยะ
Ah.
นี่ซ้ำ for ยาฮาลีฮับ เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผู้บ่าวถ่ายแพทเป็นภูมิแพ้เพิ่นถ่าย <laughs> ถ่ายแพทนี่พ่อแม่พี่น้องขออนุญาตเด้อจ้ะเบิ่งนี่มันแดงเต็มเลยเห็นบ่นี่มันเศร้าแล้วมันยุบแล้วเต็มโตแพทเลยจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อเดขาให้เบิ่ง ไปแล้วจ้าเอาบรรยากาศเอาพระอาทิตย์ทรงกรดมาฝากแล้วก็วิวริมทะเลเด้อจ้ะเด้อ แล้วก็เอาความสวยของดอกไม้มาฝากเนี่ยเสน่ห์ที่ดึงดูดใจคนไทยเนาะพี่น้องเบิ่งนี่แหละความสวยงามเป็นเสน่ห์ของเข้าเจ้าเด้อเนี่ยสวยงามเหลือเกินอันนี้ดอกเขาเอิ้น snowdrop เด้อจ้ะเด้อ ถ้าเป็นภาษาอยู่นี่เอิ้น vintergæk จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สีเหลืองก็งามสีขาวก็งาม นี่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะเจ้าของบ้าน <laughs> นี่เอาความสวยงามมาฝากพี่น้องนะจ๊ะ มื้อนี้ให้เบิ่งสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ดอกไม้ก็สวย พระอาทิตย์ก็สวยพระอาทิตย์ทรงกรดเนาะพี่น้องจ้ะ ปกติแพรก็สิมาถ่ายของเพิ่นทุกปีนั่นล่ะ แล้วก็ต้นที่กำลังขึ้นอยู่นั่นมันเป็นต้น เขาเอิ้นอีหยัง ดอกอีหยังนะโอ้ยลืมชื่อ อยู่นี่เขาเอิ้น påskelilje มันเป็นดอกโพสนาช่วงอีกเจอนะแม่พี่น้องจ้ะ งามเนาะนี่ เอาความสวยงามมาฝากอีกแล้วพี่น้องเห็นบ่งามบ่จ้ะนี่ทั้งสีขาวทั้งสี ทั้งสีขาวทั้งสีเหลืองเนาะ สวยงามเหลือเกินนะคะ สวยมาก ของนี่นี่ก็แม่นเบิดได้เด้อนี่พี่น้องนี่ก็เป็นต้นดอกไม้อาจจะเป็นสีม่วงต้นนี้แต่เพชรจำบ่ผิดนั่นเป็นดอกสีดอกที่ในหลวง พระราชการที่เก้าของเราเพิ่นโปรดเนาะเพิ่นทรงโปรดดอกตัวนั้น มันเอิ้นดอกหยังล่ะพ่อแม่พี่น้องซอยมาดามบอกเนี่ย มาดามก็ลืม สวยงามจริงๆค่ะพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ งามเนาะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจเพราะว่าประเทศเข้าเจ้ามันหนาวมันก็มีสิ่งสวยงามดึงดูดใจให้ให้เฮาอยู่แบบว่ามันแบบมันสวยไหมพี่น้องแค่แนมเพิ่นเฮาก็สดชื่นแล้วก็ มันเฮ็ดให้เฮามีความสุขได้ไหมทั้งที่อากาศก็หนาวนี่หนาวคักเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่ <laughs> น้ำแข็งหิมะ หนาวแห้งอันนี้ก็ นี่แตกต่างกันเด้อนี่บ่บ่คือกันเด้อนี่ แตกต่างกันหน่อยนึงไม่เหมือนกันนะคะ รถเจ้าอย่าส้นข่อยเด้อข่อยมาถ่ายอันนี้ <laughs> ไปแล้วพี่น้องรถเข้าเจ้าแล่นไปแล่นมา
ตกอีกแล้วจ้า มีกวางสี่ห้าตัวมากินอาหาร กะว่าจะตกไม่หยุดเลยเหรอเนี่ย